นายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัยใช้เอง โดยก่อนเข้าห้องประชุมได้มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้เข้าร่วมการประชุมรวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรยังได้กล่าวเน้นในเรื่องของการจัดกิจกรรมที่มีประชาชนเข้าร่วมจำนวนมากรวมไปถึงการอบรมศึกษาดูงานต่างๆโดยขอความร่วมมือในการงดการจัดกิจกรรมทั้งหมดในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงและให้ทุกคนได้ตระหนักในการที่จะป้องกันตนเองให้มากที่สุดให้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัด ในส่วนของท้องถิ่นจังหวัดซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโครงการได้กล่าวถึงการจัดประชุมในครั้งนี้ว่าเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจัดฝึกอบรมการทำหน้ากากอนามัยตามมติของคณะรัฐมนตรีโดยได้มีการฝึกอบรมครูกอเพื่อให้ไปเผยแพร่ความรู้ในท้องถิ่นในความรับผิดชอบโดยมีเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งเข้าร่วมฝึกอบรมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียง วีรพลบุญเดชรายงาน